တာတာမအားရှိတာမပေါ်ဘူးတာမအားရှိတာမပေါ်တဲ့အတွက်
ပစာချက်ချင်းပစာအပြောင်းလဲပါဘူး။
ท่านอาจารย์ใหญ่อูนายกะ โรงเรียนวัดพองดออู เชื่อมั่นว่าการช่วยเหลือผู้ที่ยากจน ขัดสน ก็คือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่าการช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บป่วย คนที่ยากจน นั่นก็เสมือนว่าได้ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าเช่นกัน นั่นจึงเป็นคำตอบว่าการทำงานเพื่อสังคมนั้น ไม่ได้ขัดต่อพระไตรปิฎกไม่ขัดต่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะตระหนักว่าชาวเมียนมาจำนวนไม่น้อยไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ด้วยเพราะความยากจนขัดสน บ้างก็อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากโรงเรียน ท่านอูนายกะและพี่ชายของท่านอูซอติกะ จึงก่อตั้งโรงเรียนวัดผ่องดออูขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก คนพม่าส่วนใหญ่เป็นชาวนา เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้รับการศึกษา อาตมาก็เลยอยากจะให้พวกเขามีการศึกษา แล้วอีกอย่างหนึ่งคนพม่าส่วนใหญ่ในพื้นที่ราบ ซึ่งเคยชินกับการอยู่อย่างนี้ อาตมาก็เลยอยากจะให้การศึกษาแบบที่สอนให้คิดวิเคราะห์ นั่นแหละคือเหตุผลที่อาตมาตั้งโรงเรียนนี้ นักเรียนที่โรงเรียนวัดพองดออูมาจากทั่วทุกภาคของเมียนมา จากหลากหลายชาติพันธุ์ รวมทั้งเณรน้อยและแม่ชีก็มาเรียนหนังสือที่นี่ด้วยเช่นกัน ทุกคนเรียนฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเทอม เมื่อนักเรียนทุกคนเรียนฟรี ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของโรงเรียนจึงมหาศาล ท่านอาจารย์ใหญ่จึงไม่เพียงแต่ทำงานบริหาร แต่ยังต้องเสาะหาทุนจากทั้งในประเทศและต่างประเทศมาสนับสนุน
ဝန်တိုမှုဝင်သွားရင်နှလုံးပူမသွားဘူးလား။ပူသွားတယ်ဒေါသတွေလောဘတွေမောဟတွေဖြစ်ပြီးတော့အကုသိုလ်စိတ်
ဖြစ်ပြီးတော့ပြောနေတာပေါ့။ဒါလည်းဘုံဘုံရှိတော့ဒါဘုံဘုံအရင်တော့ကတပည့်တော်ပြောရဲလေဒီတခြားတပည့်တော်ဆိုတာဒီတက်တမတဲ့ဒီရုံးမှာမဟုတ်တခြားကျောင်းတွေလည်းသွားတာရှိရလေဘုံဘုံကတခြား
လွတ်လပ်စွာတွေးခေါ်ပြီးတဲ့နောက်
ท่านนำคำสอนของพระพุทธองค์มาใช้ในการบริหารโรงเรียน การประชุมคณะทำงานในวันนี้ ท่านก็ย้ำเตือนให้คณะทำงานทุกคนมีเมตตา กรุณา อุเบกขา
ကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါပဲ
แม้จะไม่ได้บรรจุวิชาพุทธศาสนาไว้ในหลักสูตรของโรงเรียน แต่ท่านอาจารย์ใหญ่ก็ยินดีสอนวิชาภาษาบาลีให้กับผู้ที่สนใจนอกเวลาเรียน ทั้งยังมีห้องเรียนธรรมะวันอาทิตย์สำหรับนักเรียนที่สนใจจะเรียนรู้พุทธศาสนาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย
သူဒီထမင်းကိုချက်သူဒီ ဒီတော့မဟုတ်
ในด้านวิชาการนั้น พองดออูนับว่าเป็นแถวหน้าเลยทีเดียว ครบถ้วนทั้งศาสตร์ที่เป็นที่ต้องการของคนทั่วโลก และวิชาชีพที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ทั้งยังยึดหลักการสอนที่ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางที่เรียกว่า ซี ซี เอ อีกด้วย ซี ซี เอ คือการเรียนการสอนที่ให้เด็กเป็นศูนย์กลาง คือเด็กอยากจะทำอะไร ทำไมถึงไม่อยากเรียนบทเรียนนี้ เราพยายามจะเข้าใจเด็ก พยายามจะคิดแบบเด็ก พยายามมุ่งไปที่เด็ก และนั่นทำให้เด็กได้เรียนรู้ เด็กอยากจะพัฒนาด้วยตัวเอง นั่นคือ ซี ซี เอ ทั้งยังมีอาสาสมัครจากนานาชาติมาช่วยสอนที่นี่ จึงช่วยให้นักเรียนของพองดออู ได้พัฒนาภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดี
I think Myanmar maybe uh, its rank is one to five, maybe five. Yes, okay. Um, how about the biggest one? The reason why they're not
นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากพองดออูหลายคน กลับมาเป็นครูสอนหนังสือที่นี่ เพราะอยากตอบแทนที่พองดออูให้โอกาสทางการศึกษากับพวกเขา
South Asia. The reason why we are from Association of Southeast Asian Nations.
ในพม่าถ้าเรายากจน เราไม่มีทางได้เรียนโรงเรียนหลักสูตรนานาชาติที่พูดภาษาอังกฤษแน่นอนครับ แต่ที่พองดออู ถึงแม้เราจะจน เราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูชาวต่างชาติ อย่างเช่น อเมริกา อังกฤษ หรืออย่างฝรั่งเศส อิตาลี ซึ่งดีมากๆสำหรับนักเรียนไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย ผมคิดว่าผมมีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่จะต้องให้โอกาสกับนักเรียนที่ยากจนคนอื่นๆ ผมเรียนที่พองดออูสิบปี ผมก็เลยตัดสินใจว่าต้องให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กที่ยากจน นั่นจึงทำให้ผมกลับมาเป็นครูที่นี่ครับ
คนทุกคนไม่ว่าจะยากจนหรือคนทุกๆระดับก็เข้าเรียนที่นี่ได้ ฉันชื่นชมมาก คนทุกระดับสามารถมาเรียนที่นี่ ครูที่นี่ก็ยืดหยุ่น นักเรียนได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ซึ่งอาจารย์ใหญ่มักจะพูดเสมอว่าเราไม่ควรจะตีนักเรียน ให้นักเรียนเป็นฝ่ายถูกเสมอ ถึงแม้ว่านักเรียนจะทำเสียงดัง ถ้าครูตีนักเรียน ครูผิด นั่นดีมากเลยค่ะ
จากห้องเรียนแบบเปิดโล่งและมีอาสาสมัครเพียง สิบเจ็ด คนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน วันนี้พองดออูเติบโต มีนักเรียนราว แปดพันห้าร้อย คน และมีครูและเจ้าหน้าที่ราว สี่ร้อย คน มีชั้นเรียนตั้งแต่ระดับเด็กเล็กจนถึงมัธยมปลายอาจจะพูดได้ว่า ถ้าไม่มีโรงเรียนวัดพองดออู เด็กๆนับแสนคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือก็เป็นได้ยังมีพระในเมียนมาอีกนับร้อยนับพันรูปที่ทุ่มเททำงานเพื่อเด็กๆและชาวบ้านที่ยากจนขัดสน พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ ตอนที่เรายังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ ต้องใช้เวลาให้คุ้ม ให้มีประโยชน์ เหมือนดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า โลกานุกัมปยะ ช่วยเหลือเกื้อกูลอนุเคราะห์ต่อโลก อาตมาจึงทำงานช่วยเหลือสังคม งานกวาดลานวัดเป็นกิจวัตรประจำวันของพระอาชินปิยอบตะ ทั้งที่ภารกิจประจำวันของท่านนั้นมีมากมาย ตั้งแต่เช้าตรู่จรดค่ำ ท่านเป็นทั้งเจ้าอาวาสและเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนวัดปันเปียวแลก เมืองพะโค ที่มีนักเรียนกว่า สี่ร้อย คน